มามื้อนี้ Pie Nuan สิพามาเขย่าเอาอัน ไอ้เมล็ดดอกไม้ มันแก่แล้วจ้า มันแก่แล้ว เดี๋ยวเราเก็บเมล็ดไว้ เอาไว้ปลูกปีหน้า นางแก่คักแล้ว บัดนี้ต้นก็จะล้ม บัดนี้ก็สิ จั่งใดนางก็สิตายเด้บัดนี้ ก็เลย ต้องเอาเมล็ดมันไว้ก่อน บ่ซั้นก็ร่วงลงพื้นเบิด เม็ดดำๆเต็มเลย นี่นี่นี่แบบนี้ เนี่ย นี่ มีแต่เมล็ดทั้งนั้นแหละ อยู่นำหมู่นี่ นี่จั่งซี้ นั่น เห็นบ่ <laughs> บ่ซั้นก็หล่นลงสิเบิดล่ะเนี่ย หล่นลงเต็มพื้นเต็มไปทั่วเบิดนำจั่งซี้ล่ะนี่เห็นบ่จ้ะ อ่ะเห็นบ่มีแต่เมล็ดเด้ เบิ่งสิคือบ่เห็นน่ะเด้น่ะเด้แม่นอยู่ แม่นบ่เด้ดำๆน่ะ มันแก่แล้วมันก็สิเป็นในร่วงหล่นแบบนี้แหละ เดี๋ยว Pie Nuan ไปหาแนวมาฮอง นี่จั่งซี้นี่นี่นี่ ไหนล่ะ โอ้ยเบิ่งสิเบิ่งยากเนาะ เมล็ดเมล็ดดำๆน่ะ นี่แบบนี้เห็นบ่ค่ะ นี่เมล็ดดำๆเต็มเลย เดี๋ยวหาแนวมาเขย่าเอา นี่นี่เอาใส่นี้เลย Pie Nuan สิพาเขย่าเด้อ นี่เอาใส่นี้เลย นั่นเห็นบ่ นี่ เดี๋ยวนางก็ตายแล้ว เอาเมล็ดไว้ เอาไว้ปลูกปีหน้า อัน มันเกิดเองเบิดละจ้ะ มันหล่นใส่อันพื้นดินไหม มันมันมันร่วงลงพื้นดินหมดแหละ Pie Nuan อยากได้เป็นพวกสีนี่นะ พวกสีชมพู มันสีอยากได้ อ่ะ เดี๋ยวเขย่าก่อนจ้ะเขย่าจักบาทก่อน <laughs> มีอากาศดีดีจ้ะมื้อนี้อากาศดีอีกแล้ว ไอ้สีเหลืองมันหลายนะ สีเหลืองเยอะ Pie Nuan ก็เลยมาปลูกใส่เอาในมันนั่น ตะปีกายนะ เมล็ดแต่ปีกายนะสีชมพูแบบนี้นี่ เอามาใส่แบบกระถางไว้สิได้รู้จักว่า อ่ามันเป็นสีชมพูนะ Pie Nuan อยากได้พันธุ์สีชมพูไว้หลาย เพราะว่าสีเหลืองมันเยอะอยู่แล้ว ก็เลยอั่น เอาเมล็ดใส่กระถางไว้แต่ปีกายนะมันก็ขึ้นเองเด้ขึ้นง่ายมาก แต่ว่าเมล็ดก็เก็บไว้คือเก่าหั่นล่ะ แต่ว่าซุมมันหล่นลงดินก็หลายปีหน้ามันก็เกิดอีกเกิดทุกปี โอ้ได้หลายเติบจ้าได้หลายเติบ <laughs> อัน มันอันมันก็หล่นในขี้ดินดอกปีหน้ามันก็เกิดขึ้นใหม่คือเก่าหลาย แต่ว่าก็นี่นำนี่มันเห็นบ่ในมันหล่นนี่แหละในดินมันก็สิหล่นจั่งซี้ล่ะ แล้วมันก็เกิดมาใหม่ปีหน้า เกิดใหม่เองทุกปี อันแต่ว่าในที่เก็บไว้นี่บ่แม่นหยังเดะ อัน Pie Nuan เสียดาย <laughs> ก็เลยเก็บไว้ นี่หมู่นี่ เห็นบ่ นี่ แก่คักแล้ว เดี๋ยวมันก็ตายโอ้ต้นพุ่น พุ่นต้นนั้นเป็นแบบ สีมีสีชมพูน่ะ Pie Nuan มักจะเก็บเป็นแบบมีสีชมพูไว้ แหละเดี๋ยวไปขอเอาอีกก่อน นี่แบบนี้นี่สีชมพูแบบนี้ มันสวยนะ เพราะว่าตามปกติมันก็สีเหลืองหลายกว่าจั่งซี้แหม Pie Nuan ก็เลยอยากเคาะเอาไว้ เคาะเก็บสีชมพูไว้ เอามาใส่ เอ่อ เอาเม็ดใส่อันนั้นกระถางไว้ต่างหากจั่งซี้นะ จะได้มีสีชมพูเยอะๆ นี่จั่งซี้เห็นปะ เอาใส่ละอ้าวหล่นอีกแล้วเห็นปะ หล่นทั่วไปละจ้ะมันเกิดทั่วไปน่ะล่ะ หลายโพดดอก แต่ว่า Pie Nuan อยากได้อันสีชมพูไว้คือว่านะนี่จังซี้ เคาะจนว่า อันล้มลงเบิดละ <laughs> เคาะจนนาง เหี่ยวละ บ่ละมันยามกลางเว็นมันอั่นมันบ่บานบานยามคืนเนาะ บานยามแลง นี่จั่งซี้เห็นบ่นี่นี่ Pie Nuan มักอยากได้สีชมพูหลายๆจั่งซี้ต้องเก็บเม็ดมันไว้ แล้วก็มาใส่กระถางต่างหาก บ่ได้เคาะเบิดดอก มันได้เกิดขึ้นมาเองคือเก่าหั่นล่ะอีหลายพุ่น แก่คักล่ะ นั่น แก่มากแล้ว นี่มันนี่เห็นบ่ แก่หลาย โอ้ Pie Nuan เคาะเอาอันในจนว่าบอบช้ำ ไม่ใช่ในบอบช้ำนะดอกไม้บอบช้ำ เพราะว่าเคาะแห้งโพดเคาะเอาอันเม็ดมัน <laughs> ค่ะขอให้เป็นวันที่ดีนะคะมื้อนี้วันอาทิตย์เนาะ ขอให้เป็นวันอาทิตย์ที่สดใสนะคะมื้อนี้แดดดีดีตัวอากาศดีขึ้นอย่างนี้ นี่เห็นบ่นี่โอ้ยเหลี่ยมตาแดด นี่จ้ะนี่ ในเต็มอยู่นี่ เดี๋ยว Pie Nuan สิขอเอาอีกอยู่เพราะว่ามันเป็นสีชมพูปนหลาย นี่ต้นนี้ต้นนี้นี่ที่ใส่กระถางนี่ Pie Nuan เอาเม็ดสีชมพูมาลงด้วยเนี่ยตั้งแต่ปีกลายนะ พอหน้าหนาวหมดมันก็ขึ้นเอง จ้า อ่ะวาสละไปไปเคาะต่อก่อน